สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้
วันนี้เราจะไป
ร้านอเมซอนใหม่ที่ร้านปตทนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน ไหนไหนก็มีเอากาแฟอเมซอนคุณแม่อยู่ไหนครับมาวิน
นู่น
ไหน นู่น จะไปเซเว่น
ค่ะ ได้แล้วเนี่ย
ไป
อันนี้คือบ่ออะไรอ่ะ
อันนี้คือน่าจะบ่อเลี้ยงปลาหรือว่าปลูกต้นไม้ก็ไม่รู้นะ
เขามีน้ำตรงนั้นด้วยท่อน้ำอ่ะ
อืม อ่ะไป
เราเข้ากันเลยไม่เราเข้ากัน
ไปมาวินตามพี่มิลินไป กินอะไร ทานน้ำอะไรคะ
โกโก้ค่ะ
ช็อกโกแลต ส่วนน้องมาวินกินอะไรครับ
เค้ก
เค้ก อร่อยไหมครับ อาละ
ได้
เลย คนทำอาหารแล้วเวลาชิมเขาจะพูดว่าอะไร
ได้เลย
อร่อย
นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ อยู่ไหน
นี่ดูนะคะ
กินเดียวอย่างเดียว
กินเลย
ได้ ละ
อืม
ว้าว
อืม มิลินตอนนี้นะคะ กินเครปเค้กที่สภาพแบบว่า
กินอีก
เย็นนิดหน่อย ก็จะมีซอสสตรอเบอรี่นะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ว้าว อันนี้นะ อันนี้มาวินทานอะไรครับ น้ำอะไร
เจ๊
ช็อกโกแลต อร่อยไหมคะ อาละ เลย เยี่ยมเยี่ยมให้แม่ดูหน่อย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มา อันนี้ก็บริเวณ
เปรี้ยว
กว้างขวางมาก แม่ก็จะ สั่งกาแฟ นำแก้วมาเองนะคะ ลดห้าบาท นี่ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ลูกสาวมาแปะ <laughs>
ร้านกาแฟก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ยังไงคะ
แบบนี้เลยค่ะ
โอเค
ข้างนี้จะเป็นอิฐ
เป็นอิฐ
ใช่ตรงนั้นก็จะเป็นบ่อปลา
อืม
น่าจะเป็นบ่อปลาแหละ
ตรงนี้เป็นอะไรโล่ง
นะ ลงมา
ข้างหน้าเป็นบ่อปลาเหรอ
แต่ตรงเนี้ย
ข้างหน้าเป็นบ่อปลา
น่าจะใช่อ่ะไม่ไม่รู้อ่ะ
โอเค
บ๊ายบา
อ่ะบ๊ายบายก่อน
ย
สำหรับวันนี้
ขอตัวลาไปก่อนปิดกล้อง
มาวินตอนนี้รีวิวว่าอะไร ตรงนี้คือ
บ่อปลาที่หน้าอเมซอนค่ะนี่
อ
หน้าอเมซอนืก็จะมีโต๊ะอย่างนี้ด้วยนะคะ
ม อื ม